อันนี้เขาว่าอย่างนะผักหวก
เป็นเอกลักษณ์ของทางเด้อ ผักหลายว่าจุดที่เราเคยมาถ่ายคลิป
อันนี้เป็นของเก่าหรือของใหม่ไอ้ตัวนี้ อันนี้มัน บ่แก้ว มองนี่มันเป็นจังได สวัสดีครับทุกคนครับ พรรธน์พลออนทัวร์ครับคลิปนี้ ผมอยู่ที่ น้ำตกตาดเหียงครับ ที่เมืองปากซอง แขวงจำปาสักสปปลาวครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู น้ำตกก่อนว่าตกที่นี่จะสวยไหมครับ ก็ที่นี่นะครับก็ คนไทยเขาจะเสียค่าเข้าบริการนะครับ คนไทยก็ 20,000 กีบนะฮะก็แค่คิดเป็นเงินก็น่าจะอยู่ประมาณ กี่บาทล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในแล้วนะทุกคนนะอยู่ในตัวที่ตาดเหียง
20,000 กีบ
คนห้างสรรพสินค้าก็จะขายหลายหลาย FC จากเมืองไทยก็มาหลายเนาะ จากต่างประเทศ ດຽວເຮົາຊິພາພີ່ພົນກ່ອນໄປຖ່າຍກັບທ່ອງທ່ຽວເນາະ ວ່າເຮົາຊິໄດ້ເຂົ້າໄປຖ່າຍເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ. ຕົວນີ້ຄືຮ້ານຊັບສິນຄ້າເນາະ ຕົວນີ້ຊິບັງເດີ ບັງເດີເນາະ ໃສ່ບັງເດີ ຜັກຫຼາຍວ່າຈຸດທີ່ເຮົາເຄີຍມາຖ່າຍຄລິບ.
อันนี้เป็นของเก่าหรือของใหม่
บ้านมันแบบ
ง่าย เป็นของเก่า ใช้งานแล้วเจ้า
ใช้งานแล้วเจ้า อ๋อ
โดย
นักท่องเที่ยว
อันนี้เอามาโชว์มันบ่ โอ้ ขาย อันนี้เขาเอาไว้ใส่หยัง
คือเขาใส่หลักๆ ก็คือแบบมัดใส่แอว
ใส่ผักบ่
หูดเข่า เก็บผักก็ได้ หูดเข่าไฮ่เข่าหยังประมาณนี้เจ้า สรรพคุณใส่ได้หลายอย่าง
ได้ใส่ได้หลายอย่าง
แต่หลักๆ ก็คือแบบเขาหูดเข่าไฮ่ประมาณนี้
อ๋อ หูดเข่าไฮ่ ผมคือว่าเขาสะพายหลังจะใส่หน้า
โตเปหลังค่ะ
เปหลัง อ๋อ
เบิดเจ้า คือว่า
เวลาใส่หูดเสร็จแล้วก็ใส่ข้างหลัง
เป็นอันเบิดได้เจ้า
โอ้
มาจากเกาหลี หลายจะมาจากไทยมาหลายเนาะ กรุงเทพ อุบลราชธานีเนาะ หนองคาย ขายประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะ
เอ้า มุมนี้ไปใส่ นี่บ่
ถ้าเขาเจ้าก็จะไป นักท่องเที่ยวจากเกาหลี
อ๋อ นี่บ่ อ๋อ นี่บ่น้ำตกบ่
น้ำตก
โอ้ น้ำตกอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เขาว่าอย่างนะ
ตัวนี้ เอกลักษณ์ของ อ่า เอกลักษณ์ของฮ้าน เอกลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยว
เพราะว่านี่เขาเอาไปตักหวกตักหวกบ่
แม่นแม่น
แม่นบ่
แม่นแหละ
ตักหวก
ตักฮวก เอกลักษณ์ของฮ้านเด้อ สถานที่ท่องเที่ยว
โอ้คล้ายๆกับสูงแล้วทุกคนตาดอ่ะ
ตอนนี้เฮาสิมาฮอดตาดเยียงแล้วทุกคนเนาะ พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศร้านอาหาร ทางฝั่ง สปป.ลาวใต้เนาะ เมืองปากซอง
ไปข้างล่าง Welcome to ตาด เหียง Waterfall ได้มาดื่มด่ำ ได้มาดื่มด่ำดินแดนน้ำตกตาดเหียง ตาดเยียงฮะตาดเยียงตาดเหียง เยียง น้ำตกตาดเยียงนะทุกคน
สบายสบายสบายครับ
ไอตัวนี้ อันนี้มัน บ่แก้ว มองนี่มัน มองนั่งมันบ่
แม่น
มันมองนั่งรอเนาะเอาแต่เบิ่งลองนั่งเบิ่งเราเชือกนี่ไว้ให้หยัง ฮะ
เขาให้นั่งเหรอให้นั่ง
นั่นบ่ น่าจะให้นั่งด้วยเนี่ย
นั่นเหรอ
แต่ว่าเอาไว้ให้หยังเชือกนี่ไว้ให้หยัง บ่เข้าใจ
จักเขาก็งงงงเลย
น้ำตกอ่ะ น่าจะเป็นกรุ๊ปนั้นตรงนั้นน่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์จากฝั่งไทยนะ เพราะว่าเมื่อกี้สักครู่ที่ผมเดินมานะมันก็มีรถไทยอยู่หลายคันอยู่เหมือนกันนะจากกรุงเทพก็มีจากอุบลจากร้อยเอ็ดนครพนมนะครับ เดี๋ยวมาอ่านดูตรงนี้กันเขา เขียนว่าอย่างไร ขออะไรครับ ขอชม รถทุกท่าน ขอเชิญชวนทุกท่าน ล้างมืออ๋อขอเชิญชวนทุกท่านล้างมือเพื่อป้องกัน ท่านและ คนอ้อมข้าง นั่นบ่แก้ว เขาเอิ้นว่าเขาอ่านว่า ขอเชิญชวนทุกท่านล้างมือ เพื่อป้องกันท่านและ
คนอ้อมข้าง
คนอ้อมข้างอ๋อผมก็อ่านภาษาลาวเป็นนะบอกแล้วไม่ธรรมดาที่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์จากฝั่งไทยนะทุกคน แล้วก็ที่เนี่ยเขาเป็นดินแดนที่มีต้นทุเรียนด้วยนะมีต้นทุเรียนด้วยโอ้โหนู่นอะ ลงไปนู่นอะ เดี๋ยวผมรอ มัคคุเทศก์ก่อนนะยังไม่มาเลย นี่คือทางด้านหลงทางด้านหลังผมก็คือน้ำตกนะ น้ำตกนี่จะต้องเดินลงไปนะแต่ผมไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็นแค่ผมวิเคราะห์แค่นั้นเองนะครับทุกคน ที่นี่ก็จะมีอาหารฮะมีอาหารขาย อันนี้อ๋อเตา นี่เป็นเตาครับ เขาอบเลยน่าจะเป็นปลาครับทุกคน เป็นปลาเนื้อปลาหรืออะไรไม่รู้ อ๋อนี่เป็น อันนี้ตำบักฮุงตำบักฮุงบ่ โอ้ ตำบักฮุงอะ
สาวเราจะเป็น
โหดูโคกเบลเลอร์เลยอะโคกยักษ์เลย
ได้มาเที่ยวตาดเยียงมาชิมอาหาร ปิ้งไก่เนาะ ส้มตำจานหนึ่ง40 บาท
อันนี้มีไก่หมูไก่
ราคาที่ แต่สาวก็น่าฮักเนาะ งาม ผู้ชายก็น่าฮัก เป็นตะแพง
เทศผมพามัคคุเทศก์มาแล้วสองพี่น้อง
5 คน
ไป
เดี๋ยวจะพาน้องๆ
น้ำเบิ้ง เบิ้งน้ำตกเป็นจังได
น้ำตกเนาะ โอ้นักท่องเที่ยวไทยกำลังมาโอ้หลาย
เดี๋ยว ทิมอันนี้เขาเอิ้นว่าเอียง นี่
อันนี้เขาเอิ้น ต้นช่อน
ฮะ ไอ้ยังเกาะ มันจับปลาแดกบ่ แม่นบ่แล้วนี่เด้
อันนี้เอิ้นไส้
เดินซ้าย
เอาไว้ดักอย่างดักกบบ่
ดักปลา
อ๋อดักปลา อ๋อคันปลาเขาปลาใหญ่ไม่ใช่เขาได้บ่
ปลาน้อย
ปลาหน่อย อันนี้หวดครับไม่ถาม หวด เดินดีๆนะครับถ้าเดินไม่ดีแล้วจะตกจะโดนใส่ศีรษะ นี่เดี๋ยวจะเดินลงไปดูตาดแล้วนะ เดินไปดูตาดไปดูความสวยงามของตาดที่นี่ นักท่องเที่ยวชาวไทยก็มาเที่ยวหลายคนเลย
ตอนนี้ลงไปตั้งเนี่ยนะครับ ชมบรรยากาศ ก็มี ต่างประเทศมาหลาย
นี่เบาแก้วครับเบาแก้วบักซัน
เดี๋ยว
เดินดีๆนะจะเดินระวังพลาดนะโอ้โหสวยงามทุกคน
หน้าคนนั้น
มาแล้วครับนี่มาแล้วครับ นี่เลยครับ นี่ฮะตาดเหียงครับทุกคน นี่ฮะเห็นแล้วเป็นไงฮะทุกคน นี่เมืองปากซองครับน้ำตกตาดเยียง เมืองปากซองแขวงจำปาสักครับ กว่าจะมาถึงนี่ได้เมื่อกี้โดนไหมไป150,000นะ ความขับเร็วเกินกำหนด โดนไป 150,000 แต่ไม่เป็นไรคุ้มค่าครับทุกคน โอ้ตรงนี้เราก็เป็นสูงด้วย โอ้เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยมันจะสูงนะทุกคนนะ มันจะต้องมีทางลงที่มองขึ้นมาแล้วจะดูสวย โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง นี่เขารู้จักกันเดี๋ยวสอบถามเลย เดี๋ยวสัมภาษณ์เลย ถ่ายอันนี้ ทุเรียนพันธุ์อย่างนี้
พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
โดย
ดูพวกเราเก่งเลยเนี่ย พันธุ์พื้นบ้านอันนี้ขายจังใด
ขาย2 หน่วย 200 บาท
2 หน่วย 200 บาทหน่วยละ100
โดย
หรือว่าหน่วยละ50 บาท
โดย
โอ้ขายเป็นเงินไทยนะครับเป็นเงินกีบเลย
เป็นเงินกีบ 50,000
50,000
โดย
อ๋อ โอ้นั่นของป้า โอ้
ของป้า 80,000
แล้วมันเป็นจังไดไอ้พื้นเมืองเนี่ยมันเป็นจังไดหน่วยมันใหญ่บ่ข้างในมันใหญ่บ่ เม็ดมันเนี่ย
ใหญ่ปานใด
เออบ่มีให้ซิมเนาะ โอ้โหซิมบ่ซิมนี่บ่ได้ซื้อเด้ซิมเนี่ย เออ อันนี้ เขาปลูกอยู่นี่เลยแม่นบ่
บ่อยู่สวนหั่น
โอ้ใส่สวนอยู่ฝั่งไหน
สวนก็อยู่ฝั่งเทิงข้ามน้ำ
ข้ามนี่ไปบ่
แม่
คันเราจะไปกินอยู่ในสวนได้บ่
ได้
ได้อยู่
ได้
โอ้โดยอ่ะเดี๋ยว ถ่ายวิดีโอกันซะนะ ทุกคน นี่ ถ้าใครใจถึงก็กระโดดลงไปได้นะครับ